สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Mazda สอง Skyactiv ดอกกุญแจหายหมดนะครับ มาบริการถึงที่นะครับ กุญแจรีโมทนะครับ เป็นดอกใหม่นะครับ ของแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ดอกนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer นะครับ ลงทะเบียนเสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บนหน้าจอเครื่องโปรแกรมนะครับ ขึ้น Programming Success นะครับ กุญแจรีโมทดอกใหม่ก็สามารถกดรีโมทได้เลยนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ล็อก เปิดนะครับ เหยียบเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mazda นะครับทำกุญแจรถหายนะครับ สามารถทำขึ้นใหม่ได้ทันทีนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ รีโมทแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกรถนะครับ อันนี้แถมซองหนังให้ลูกค้าไปนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ล็อก เปิด